เป็นจุดเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้มันจะมีที่ลง เลยวัดผาตากเสื้อมานะนะไปดูกันไป ไป
พ่อหนูอยากลงไปอ่ะ
มา นู่นทางลงอยู่ตรงนี้
ไป
ไปกันเถอะโยไปกันเถอะโยโยไปจะไปจะไปโยไปโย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 
ทางลงจะอยู่ตรงนี้
สองสี่ห้าหก
สุดยอด
กว่านี้ห้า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 กว่านี้
สวย ลำพูนฮะ
วันมา
ถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวตก โอ้
จับมือกัน
เจ็บนาเจ็บนา
จับมือกัน
โนโนรอแม่ก่อน
ไม่อยากลูกกับพ่อ
เออไปเลย
ครับ
คุณเสี่ยวมาก พี่หวานรอด้วยอยากให้หวานตอบ
ได้จับมือหวาน ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะ
ไม่รู้อยากจับมือพี่หวานด้วยพ่อ
ลงจาก วัดผาตากเสื้อมาก็ ตรงนี้ เนาะ ไป ก็มีรถด้วยกัน
เห็นเรือไหม
จะเป็น ฝั่งนู้นจะเป็นไทยลาว
พอพักเอียพอเบิ้ง ใบใหญ่แถม
ผักสวนครัว ตอนนี้น้ำมันลด น้ำมันลด คนก็เลยลงไปได้ นี่เรือข้ามฟาก
เรือข้ามฟาก
ใช่ไหม
ใช่
จะไปตั้งใจ
เฮ้ยทำไมมีก้อนหินน่ะ
โอ้มีเครื่องเล่นด้วย เครื่องเล่นนู่น มา
ไม่ได้
วันเดี๋ยวดี
โอ้กลัว
พอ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 ยังจับจับลูกจับลูก
พ่อหนูกลัว
เอาพาอุ้มมา
โอเค เย้ พ่อหนูอยากไปลงไปเล่นน่ะ
ลงได้
อยากเล่น แน่แน่ขอเล่นเครื่องเล่น อายา
โอ้
หนู
โอ้ยจ้ะ
รู้
โอ้โห ไป ไป เขาเขามีเช่าเช่ารถด้วยเช่าขี่รถไม่เอาหรอกเราไปเดินเล่นนี่ดีกว่า
หนูอยากหนูอยากไม่โดนแน่หนูหนูอยากขี่
พ่อดินทรายเลย
อืม
พ่อหนูอยากเล่นน้ำสนุกสนุก
น้องน้องอย่าไปเล่นน้ำน้องไม่เอาไม่เอา
น้องน้อง น้องไม่ลงน้ำนะ
ฮะ
มาพออุ้มข้ามน้ำ
หนูอยากเล่นอ่ะ
ไม่เอา
ดูดูเท้านี่นี่ มันจะขาดได้นี่ พี่หวานลงได้นะพออุ้ม
ไม่เอาหนูได้
พี่หวานก็ลงไม่ได้
อยากขี่รถ อยากขี่
ดูนู่นเครื่องลั่นอ่อน
ฮะ
นู่นเครื่องลั่น
อยากเล่นเครื่อง
กล้าขึ้นเลย
ไป
นู่น
อยากแม่ อยากขี่รถไฟ พ่อรอหนูด้ว
มาชี้มาชี้
ย พี่หวาน ว่าลุง E A Y G
ทะเลอะไรวะทะเลน้ำจืดเหรอ
โอ้โหคือกัน
อุ้ยใช่มันเยอะ
ทะเลยังวะเนี่ย
ใช้ข้อเล็บนะลูก
เร็วเร็วเร็ว โอ้แม่ ก็สูงเกินไป
นู่นผาตากเสื้อ
แม่
เฮ้ยสีแนมมาเห็นดอกมันไก่แห้ง เรื่องนี้แล้ว ยางให้มันหลุดรถ
โอ้เราจม เร็วเร็วเราจมแล้วเราจมเราจมเราจม
มารีวิวหน่อยเร็ว น้องวิ่งได้ไหม
กินได้ เย้ เมื่อเราขุดขุดขุด
ไปเดิน เดี๋ยวเราจะเดินไปสุด เขต
พี่
ฝั่งลาวใช่ไหม
ใช่
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาว
อุ้ย เราโดนแล้วเราโดนคำสาปเราโดนคำสาปด้วย
ตะเวนกำลังจะรับขอบฟ้า
พี่หวาน พี่หวานไม่มีปูอ่ะ
หืม
มันไม่ช่วยอ่ะ
นี่นี่ขึ้นมาฝั่งนี้มันค่อยเป็นดินทรายลูก
โอ้ พ่อหนูจักกะจี้ หนูจักกะจี้
ไบอันอุ้มไหมฟ้าอุ้มไหม
อุ้ม
อ้วนเดินไม่ไหว
มันมีทรายอยู่โล
เฮ้ย
เอากระเป๋ามาหนูหาให้มา
โอ้ยอยากขึ้นทราย อยากขึ้นไปบนทราย มาหนูหาหนูขึ้นทรายอ่ะ
เดี๋ยวกำลังจะพาขึ้น โอ้
หาหนู หาหนูขึ้นหน่อย
นี่ไงนี่ โอ้
หนูหนูหาหนูลงหน่อยหนูไปเล่น
ไป โอ้
จ้า จ้า
หมดได้แล้วต้องถอดเกือบยาง ถอดรองเท้าเดินแล้ว
แม่กันเธอ
ฮะ หมด ซูมซูมไปบ่ได้ไกลดอก ที่แรกอยู่ปั๊มน้ำมันหาที่ลง มาเจอพอดี เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ วัดผาเกิ้งลงลงจากวัดผาเกิ้งมาก็ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงมานี่ช่วงที่น้ำ น้ำมันลดเนาะนู่น เกาะกลางเต็มเลย ต้องถอด ว้าว
เยอะมากเลยค่ะ น้ำลึกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้รอยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะลูก รอยรถ
อุ๊ยมา
นู่นไงนู่นไงเขาเล่นเห็นไหม
เรามาฝั่งนี้มันมีหมาหมากัดเนาะ
ไหน
มาฝั่งนี้
ไหนหมา
นู่นนู่นเขามีหมามันจะกัด โอ้
เอาสาไปเอามาแล้ว
เอาเล่นทรายได้ตรงนี้เล่นตรงนี้แหละ
พ่อหนูอยากขี่รถอ่ะ
ฮะ
อยากขี่รถ
รถมันขี่ไม่ได้หรอก
พ่อหนูอยากไปเอากวดน้ำก่อน
ไม่เอาไม่เอา ทรายทรายเป็น เอาขุดทราย น้ำหวาน
ขุด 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 ขุด
มารองเท้ามาไหนถือให้
ขุด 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 พ่อขุด
อืม
ขุด
มันต้องมีมีก้อนหินมันต้องมีสมบัติแน่
ไหว
มีสมบัติแน่ๆเลยนะ
ใช่
ขุดเบาๆสิ ขุดเบาๆ ขุดเบาๆ
อะไร
พ่อเขาจะ เข้าปาก
ว้าว
ดินจะเข้าปากนะ
เข้าแล้วค่ะ
<laughs> ไหว
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นู่นตรงนู้นมี มีรถเช่าให้ขับ รถเช่าขับด้วย
ว่าหนูหนูก็สบาย เฮ้ย
ฝั่งลาวฝั่ง
ไปดูที่พ่อ
ครับไหน
ฟ้า
น้องนั่งเป็นสบาย
ฟ้าดูโรงแรมตรงนี้
อืม
อ๋อเราสบายมากเลยโย่
ไม่นอนไม่นอน
แล้วคุณเรามีสมบัติแน่
มีได้นานแล้ว
ไหน ไหนอะไร อะไร อย่าแยกกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
หนูอยากได้กวด เขาขโมยกวดไปอ้าแหลกว่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เธอเอากวดมาจากไหนอ่ะ อะไร โอ้เอากวดไปอ้านน่ะ
เล่นด้วยกันพ่อจะพากลับนะ โอ้พระอาทิตย์กำลังตกวันมาถ่ายรูป เร็วเร็วเร็ว
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
วันนี้เดินไป เดินมา วันนี้วันนี้ลุกขึ้นลุกขึ้น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น ลุกขึ้น ระหว่างลุกขึ้นลุกขึ้นแมนลุกขึ้น ลุกขึ้นเอา ลุกขึ้นก่อน วันลุกขึ้นน้ำหวานลุกขึ้นแล้ววิ่งตามพ่อมาเลย เอาลุกขึ้น ยืนก่อน เอาอ้วนวิ่งไหมแมนจะวิ่งไหม
มาไหน
นี่วิ่งมานี่พ่อจะพาวิ่ง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสิ ลุกขึ้น วัน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวรอแมนลุกก่อนวัน อ่าแมนหวานวิ่งกันสองคน
หนึ่งสองสาม
วิ่งมา
อาจารย์
ไปเอาอ้วนก่อน
เอาวิ่งพัง
เอาใหม่เอาเอาใหม่ เอาใหม่ เอา หนึ่งสองสาม วิ่งมาดิ
ย่า
พอแล้วพอแล้ว โอ้ย มามาดูน้ำทีนี้ลุกขึ้น
เราเล่นน้ำกันอยู่
มามาดูน้ำโขง
เล่นน้ำได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเล่นน้ำให้ดูเฉยๆ จ้ะ อุ้ย
ฮะ
ทำไมน้ำมันแบบนี้ ไม่ให้ลงนะไม่ให้ลงนะห้ามลงเด็ดขาดยืนดู พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ล้างมือ
ดูนี่ดูทราย
เอาให้สัมผัส ให้สัมผัสแม่น้ำโขง อ้วน เท้าน้องนะ เท้าน้องนะ ไปไปขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะ
รอหนูด้วย รอหนูด้วย รอหนูด้วย
เดี๋ยวเร็วสิ เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
หลานเหยียบค่ะแค่ลูก
หนูอยากเล่นสายแล้ว
เอา
มันแบบปัญหาพี่
นี่หรือเปล่า
โอ้ยเขาหัดดากลูกเอ้ย
ดวงอาทิตย์มันกำลังจะลับแล้ว ต้องฝั่งนี้ ถึงจะมองเห็น
เขาหัดดากให้เดินมาที่นี่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเมียเขาอาบน้ำ
เอานั่งลง แม่อันมานั่งตรงนี้
หนูนั่งตรงนี้
มันมองไม่เห็นกล้องนะเห็นไหมเพื่อนเข้ากล้องหมดแล้วนะ เอาไม่เอา ไม่เอามันอ้วน อืมไม่อันไม่อัน เอาวัด คัด โอ้ย อ้วน ไม่มันมันจะเข้ากางเกงพ่อเหรอโอ้ย นั่น
หนูอยากขี่
นั่นเห็นไหม เห็นรถไหม
หนูอยากขี่อะพ่อ
เขามีรถให้เช่าด้วย
หนูอยากขี่ อาจจะชอบให้
ไม่เอา
ไม่ไหวละ
พี่ว่าใครโตจม
ใคร
สบาย สบาย
มามาขุด ขุด ขุดไหม
ว่าคุณใส่แดนดินให้หนูได้เปล่า
หืม
หน่อยนอนลงยิงจับนี้
อ่ะขุด
ขุดตรงนี้ด้วย โอ้ยให้หนูนอนอยู่
ต้องจะนอนนะ
ใช่
เดี๋ยวเพิ่งออกไปก่อน
เอ้ยมัน
อุ้ยมันมีน้ำแล้วอะพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใครจะนอน
ได้ด้วย
หนู
นอนนอนคนละครึ่ง
ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ
อย่าเอาดินใส่กันสิ อย่าดินใส่กันสิ
จะมาโยก
โย ให้ขามันนะโย
เอ้ย เอาคุยแค่นุ้ย
พ่อจะปิดคลิปเลยนะ
ปิดเลย
ปิดเลย น้ำหวานมานั่งตรงนี้
เอ้ยเจ้ามือ
บรรยากาศดีดิ
วันนี้ฉันกลับบ้านแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝั่งไทยลาว สุดลูกหูลูกตา โอ้ตรงนู้นนะ ไม่กล้องกล้องมันอยู่ตรงพ่อเนี่ย น้องมาฝั่งนี้ โอเคไหม พอแล้วพอแล้ว
แต่ปวด
ลุยมีตัวอะไร
ไปละ